ใครที่คิดถึงและอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ขอพลังงานเขาหน่อยนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนว่าจะตรงกับพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณไหมนะคะ The Sun นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สามถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แปดถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งใบ แล้วก็สองเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดินขึ้นมา พลังงานชัดเจนแล้วว่าคุณทั้งสองคนนะคะ เคยรู้จักกันแล้ว น่าจะเคยคบเคยคุยกันด้วยนะคะ มีช่วงเวลาดีๆ มีมิตรภาพดีๆ ที่เคยใช้ร่วมกันนะคะ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นความรู้สึกที่ชัดเจนในหัวใจนะคะ เป็นเหมือน The Sun นะคะ ที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ อยากจับมือกันก้าวผ่าน อยากเป็นความสดใส อยากเป็นแสงสว่างให้แก่กันและกัน แต่ก็น่าจะมีอะไรบางอย่าง เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องห่างไกลกัน อาจจะเป็นจบความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะได้งานใหม่ หรือมีเหตุการณ์อย่างอื่นทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องห่างไกลกันนะคะ สองเหรียญเป็นการคิดพิจารณาว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขานะคะ แต่สาเหตุที่เขาคิดถึงคุณก็เพราะว่าตอนนี้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะคะ สามเหรียญนะคะ คิดถึงการพูดคุยหรืออยากหันหน้ากลับมาพูดคุยกันไหม คิงถือดาบ The Star นะคะ แล้วก็แปดไม้ เหมือนกับมีความสับสนในความคิดของตัวเองนะคะ น่าจะมีการหยุดพูดหยุดคุยเว้นระยะกันด้วยนะคะ The Star เนาะ เป็นความสันโดษนะคะ การอยู่คนเดียว การถามใจตัวเอง การทบทวนตัวเองนะคะ แล้วก็คิงถือดาบ คนเจ้าอารมณ์ มีทิฐิ มีฟอร์ม คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นถูกต้องแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันก็อยากมาเจอ อยากมาพูดคุย อยากมาพบหน้า แปดไม้ก็เป็นการอยากมาหา อยากมาตอนนี้ อยากติดต่อมาในตอนนี้ นี่น่าจะเป็นเหตุผลของสองเหรียญนะคะ มีการชั่งใจยังคิดไม่ได้ว่าจะติดต่อมาไหม หรือว่าจะนิ่งๆต่อกันไปแบบนี้นะคะ เหมือนกับการกระทำกับความคิดของเขาสวนทางกันเลยนะคะ อยากมาหา อยากมาพบหน้า อยากมาพูดคุย นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่อยู่ร่วมกัน แล้วคุณก็ยังเป็น The Sun ในใจเขา แต่มีทิฐิ มีอีโก้ มีฟอร์ม แล้วก็เลือกที่จะนิ่งๆเงียบๆนะคะ คิดอยู่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงดี จะติดต่อมาหรือว่าจะเงียบต่อไปนะคะ หกดาบนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดคุยกับคุณ ไม่ได้ติดต่อคุณมาในตอนนี้นะคะ แต่ว่าใจเขาไม่เคยลืมคุณ ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีก็พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ ในใจของเขาคิดถึงคุณเหลือเกิน อยากติดต่อมาหาคุณเหลือเกิน อยากได้ยินเสียงคุณ อยากเห็นหน้าคุณนะคะ แต่ก็ ไม่ทำ ไม่ลงมือทำนะคะ ในใจกับการกระทำสวนทางกันพอสมควร คนคนนี้ ยังมีความรักความหวังดีความปรารถนาดีความผูกพันที่มีในใจให้แก่กันอยู่นะคะ น่าจะมีการเฝ้ามองเฝ้าดูนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณสบายดีไหมนะคะ อาจจะไม่กล้าทักมาหรือเปล่า The Chariot นะคะ การเดินทางนะคะ น่าจะอยากติดต่อ น่าจะอยากเดินทางมาหา ควีนถือไม้เป็นคนที่ไม่แสดงออกนะคะ มีแมวดำนั่งอยู่ตรงหน้า คิดยังไงรู้สึกยังไง สิ่งที่อยากพูดกลับไม่พูดออกมานะคะ หรือว่าอยากให้คุณเป็นคนติดต่อไปหาไหม หรือยังไง พลังงานของคุณกับเขาค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคนที่คบกันคุยกันแล้วก็ มีความรักดีๆ มีความรู้สึกดีๆ มีความผูกพันให้แก่กันนะคะ แต่ว่ามีปัญหามีอุปสรรคบางอย่าง มีประเด็นบางอย่างที่ทำให้ต้องห่างไกลกันนะคะ หรือว่าเงียบจากกันไปเนาะ แปดถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ แปดถ้วยเนาะ ถ้วยไม่ได้ล้มนะคะ ถ้วยยังตั้งอยู่เหมือนเดิมแล้วอยู่ๆก็ ก็เดินจากไปหรือว่าเงียบไปนะคะ มีปัญหามีประเด็นอะไรกันบางอย่างในใจลึกๆนะคะ มีทั้งสามเหรียญอยากกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ แปดไม้เดินทางมาหานะคะ แล้วก็หกดาบ อยากฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่มีไปด้วยกัน ไม่ได้อยากจะละทิ้งจากกันนะคะ พบเจอปัญหาก็อยากจะพร้อมไปด้วยกัน มีทุกข์ด้วยกัน มีสุขด้วยกันนะคะ อันนี้คือความในใจของเขาหรือว่าสิ่งที่เขารู้สึกภายในใจนะคะ หนึ่งถ้วยก็อยากกลับมานะคะ ความรักความหวังดีความผูกพันมีให้เหมือนเดิม เต็มเปี่ยมเหมือนเดิมนะคะ อยากเดินทางมาหา อยากมาพบหน้า รอคอยการติดต่อ อยากติดต่อมาหา แต่ว่าพลังงานของ The Star นะคะ การอยู่คนเดียวนะคะ ความสันโดษ รอคอย อาจจะรอคอยให้คุณทักไปหา รอคอยให้คุณติดต่อไปหาไหม หรือว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเองทำอะไรผิดกับคุณ ก็เลยไม่กล้าที่จะทักมาหาคุณ กลัวคุณจะไม่ให้อภัย กลัวทักมาแล้วคุณจะไม่ตอบ เดี๋ยวจะเสียหน้าไหมนะคะ พลังงานของคิงถือดาบ แล้วก็ควีนถือไม้ ความมีทิฐิ ความมีอีโก้ ความมีฟอร์มเชื่อมั่นในตัวเองที่มากเกินไป ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ไม่ค่อยพูดออกมากลัวดอกพิกุลจะร่วงหรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ ภายในจิตใจกับการกระทำของเขาส่วนทางแล้วก็ตรงกันข้ามกัน แม้ว่าเขาจะเงียบไปไม่ติดต่อมาหาคุณนะคะ แต่ว่าในใจของเขานั้นทุรนทุรายปวดใจแล้วก็คิดถึงคุณมากๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คิดถึงแล้วก็อยากเจอคุณมากที่สุดนั่นเองนะคะ